โอเคครับ สวัสดีด้วยนะครับ อยู่ในช่อง Punkrock Kookkook Channel วันนี้นะครับ เป็นหนึ่งวันหยุดวันอาทิตย์อีกแล้ว ผมจะพาทุกท่านไปทัวร์แคคตัสคาเฟ่ อยู่แถวเส้นกาญจนาภิเษกนะครับ คาเฟ่นี้อยู่ในซอยวัดลาดประดุก ชื่อร้านแคคตัสคาเฟ่เลยนะครับ มีต้นแคคตัสเยอะมาก วันนี้ผมจะพาหนูใหม่ไปซื้อต้นแคคตัส นะสักสองสามต้น แล้วก็ไปนั่งกินน้ำเย็นๆนะครับ แต่ตอนนี้บอกก่อนบรรยากาศฝนจะตกแล้วดู โอ้ ตอนนี้ เป็นเวลาบ่ายสองเองท่านผู้ชม นะ แต่ฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวยังไงจะตัดภาพไปดูที่นั่นเลยนะครับ ช่วงที่เราไปเดินที่นู่นอาจจะฝนตก ผมอาจจะเป็นภาพบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้ายังไงถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ให้ช่อง Punkrock Kookkook Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ลาไปแล้ว ไปเจอกันในคลิปจ้ะ ไป
อ่าถึงบ้านแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง ก็คือต้นคุ้มสุดคุ้มนะคะ ก็อันนี้ยิมโนมีทั้งฝัก มีทั้งหน่อ มีทั้งดอก แต่ดอกเขาน่าจะบานไปแล้วแหละ เออแล้วก็มีเอสโตด้วย แล้วก็มี สุดที่รักก็คือแมม เป็น เอ่อพันธุ์ที่เริ่มเลี้ยงพันธุ์แรกแล้วก็ชอบที่สุด แล้วก็จะซื้อต่อไป ก็จะเอ่อเลี้ยงต่อไปนะคะ ไว้เอ่ออันไหนมีดอกออก แล้วก็เราจะพามาชมกันอีกนะคะ เมื่อกี้ฝนตกด้วยรีบกลับบ้านเลยนะคะ รีบกลับมาให้เอามาอวดที่บ้านแล้วกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย